ไม่กินกับแม่เดี๋ยวแม่กินไม่หมด
น้ำตก
ฮะ พี่หนุ่ยเอามา
Sit down, please.
เอาสองอัน
พี่หนุ่ยเอามาสอง
พอแล้วพอแล้ว
พี่หนุ่ยได้แล้วได้อเมซอนนะมาให้กินด้วย
พูดอะไรหน่อยไหม
<laughs> เพราะว่าโควิด มันขังเราไว้หกเดือนแต่ขอบคุณกระท่อมวันนี้เรามาถึงชายแดน มากินก๋วยเตี๋ยว
ที่
ศรีสะเกษ
อืม
วันนี้ มาถึงศรีสะเกษได้ไหม
อืม
อำเภอพายุนี่ตลาดแรกนี่เจ้าไหมน่ารักดีไหม
อำเภอพายุ
เอาตลาดแรงมาเนี่ย
ฮะตลาดแรกก็ดิ
เออพี่วันเข้าใจ
อืม
แถวนี้ตลาดบ่อย
ไปเลย
เออ
ตาจะหากินดีอะ
เนี่ย โอ้
ตาดีตาจะหากินดี
รู้สึกว่าทำน้ำซุปอร่อย
อืม อืม อืม
อืมอร่อยอร่อย
เขาทำที่พวกเราอ่ะ เหลือก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เมื่อคืนนั้นคุณนุ้ย
มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวคุณหนิงจะหาว่าเราไม่ดูแล
คืออะไรคืออะไร
อันนี้ดักแด้
หืม
พี่พรจะฝึกลุงหน่อยกินปลาแดกตอนให้ได้
อาหารญี่อาหารญี่ปุ่นเนาะ
<laughs> แบบว่า อาหารเดินทางเราซื้อข้าวเหนียวแต่อันนี้เราก็อยู่ได้แล้วถ้าเรามีในรถเมื่อกี้
ทำไมมีทำไมมีเกล็ดเกล็ดด้วย
เนาะ
อืม
ปลาทะเล
อืม เหรอ
ปลาช่อนปลาช่อนทะเลไงหางตับ